สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนดูคลิปคลิปไหนอยู่นะครับ หากสงสัยว่าคลิปคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็ คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนเป็นเว็บนี้นะครับ เป็นเว็บขุดเหรียญ ยู เอส ดี ที ฟรีนะครับ สมัครครั้งแรกนะครับ เราจะได้ฟรีอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ เพื่อมาซื้อกำลังขุดฟรีนะครับ ก็นี่นะครับ ถอนได้อยู่ที่ประมาณนี้ ก็จะถอนได้อยู่ สอง กระเป๋านะครับ เข้า Faucet Pay กับ Payeer นะครับ โอเค ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นการถอนครั้งล่าสุดนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ถอนไปอยู่ที่ หนึ่งพัน คอยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็นสถิติของเว็บนี้นะครับ ก็จะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด ห้าหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ แล้วก็เว็บนี้เปิดออนไลน์มาแล้ว แปดสิบสี่ วันนะครับ แล้วก็การจ่ายสมาชิกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจ่ายไปแล้วนะครับ ก็วิธีการถอนออกได้ทั้งหมดก็จะเป็น Payeer Faucet Money แล้วก็ Faucet Pay นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นแผนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครให้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดมาตรงที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ ให้เพื่อนตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่อยู่อีเมล รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน พอเสร็จแล้วก็ติ๊กยอมรับตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กด รีแคปชั่น ตรงนี้แล้วกดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบสักครู่หนึ่งนะครับ ก็พอเพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกนะครับ ตรงนี้นะครับ ของเพื่อนๆจะได้มาอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มาอยู่ที่ ห้าร้อย เหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงห้องคุณสมบัตินะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สมัครใหม่ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ห้องคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาซื้อ ห้องโดยสารห้องนี้นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ ก็ถ้าการเชิญเพื่อนนะครับ เราจะไม่สามารถถอนเหรียญเหรียญนั้นได้ เราจะสามารถถอนได้เฉพาะเหรียญที่ เหรียญที่เราขุดได้เองเท่านั้นนะครับ โอเค ก็จะมีให้เราเลือกนี่นะครับ ก็จะเป็นคอนโดนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สี่ สี่พันสองร้อย เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นดู ดูแฟกอะไรประมาณนี้จะเป็นแฟกนะครับ ประมาณนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับ สูงสุดอยู่ที่คฤหาสน์นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆลงทุนนะครับ ผมก็เป็นสายฟรีเหมือนแบบเพื่อนๆนะครับ ก็ทำฟรีเหมือนกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ถ้าเพื่อนๆสมัครมาครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมารับเหรียญฟรีตรงนี้กันด้วยนะครับ เหรียญฟรีตรงนี้ก็จะเป็นการดูโฆษณานะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ แปด วินาทีนะครับ นี่นะครับ วิธีการดูก็ให้เพื่อนๆติ๊กเข้ามาเลยนะครับ พอเพื่อนๆติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะนับ เวลาตรงนี้ แปด วินาทีนะครับ ห้ามออกจากหน้านี้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเราออกปุ๊บลิงก์นี้เสียเลยนะครับ โอเค พอเสร็จปุ๊บ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกรูปที่ไม่เข้าแถวนะครับ อย่างอันนี้ โอเค พอเสร็จเขาก็จะเด้งไปหน้าของโฆษณาเมื่อกี้เรากดออกได้เลยนะครับ เราก็ได้มาเพิ่มอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ คอยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาทำตรงนี้กันด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น short link นะครับ ก็เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่า short link มีไหมนะครับ ก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยเพราะเน็ตเหมือนเน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเราทำลิงก์นี้จะทำได้ สาม ครั้งนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หกจุดศูนย์ เหรียญนะครับ ทำถ้าแนะนำเพื่อนๆทำให้หมดเลยก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญไปทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆมารับตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ โบนัสประจำวันตรงนี้ รับได้วันละครั้งทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะได้อยู่ที่ สิบ เหรียญนะครับ โอเค เพื่อนๆกดรับอย่างนี้เลยนะครับ เขาบอกยินดีด้วยเพิ่มเหรียญแล้วนะครับ กลับมารับใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องกลับมารับใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นการซื้อเหรียญตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆทำฟรีดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น คำถามที่พบบ่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตรงไหนเพื่อนๆมาอ่านดูได้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ โอเค นี่นะครับ คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับระบบพันธมิตรนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็น Google Chrome นะครับ เขาจะแปลภาษาให้เราเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ จะเป็นบริษัทในเครือนะครับ ก็คือเพื่อนที่สมัครต่อจากเรานะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สมัครต่อจากผมด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ใหม่นะครับ ถ้าสนใจผมก็จะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับ สายฟรีถอนได้นะครับ ผมลองถอนมา สาม ครั้งแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ประวัติที่ผมลองถอนมานะครับ โอเค นี่ประวัติที่ผมลองถอนมาทั้งหมดนะครับ ผมก็ถอนเป็นเข้าเป็นเหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี ที เข้า Faucet Pay นะครับ หรือเพื่อนๆจะถอนเข้า Payeer ก็ได้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้จะเป็นการ setting นะครับ ก็คือตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเอาที่อยู่ของ เหรียญ ยู เอส ดี ที มาใส่ตรงบัญชี Faucet Pay พอเพื่อนๆใส่เสร็จนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากดยืนยันอีเมลด้วยนะครับ โอเค ก็ยืนยันง่ายๆนะครับ ไม่ยาก ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของ หมายเลขของอันนี้น่าจะเป็นของ Payeer นะครับ อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของ Faucet Money นะครับ ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาษานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ Google Chrome นะครับ ก็จะมันจะมีแค่ที่รองรับนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาสเปนนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค ตรงนี้การแลกเปลี่ยนนะครับ ก็คือ สองร้อย เหรียญนะครับ เราจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วอันนี้เราจะได้ถ้า หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เราจะได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วถ้า หนึ่งหมื่น เหรียญเราจะได้อยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับ แล้วส่วน ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ได้อยู่ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาถอนเป็น หนึ่งพัน มาดูกันว่าเหรียญผมจะถึงหรือเปล่านะครับ ผมก็จะถอนเข้าเป็น Faucet Pay นะครับ แล้วกดที่คำว่าถอนตรงนี้ ยินดีด้วยคุณสามารถแลกเปลี่ยนเหรียญของคุณ และเป็นรางวัลได้ที่นี่ แล้วกดตกลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาที่แผงควบคุมนะครับ แล้วเราก็มาดู โอเค ผมก็ถอนมานี่นะครับ หนึ่งพัน เหรียญได้อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เข้า Faucet Pay นะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์กระเป๋าของ ยู เอส ดี ที นะครับ โอเค เข้ามาที่หน้า Faucet Pay นะครับ ก็ลองรีดูว่าเหรียญเข้าหรือยังนี่นะครับ ผมก็ถอนมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ การชำระปกตินะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำอยู่นะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ เว็บนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ โอเค ก็จะเป็นการขุดทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย จะเป็นการเปิดขุดทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอเค วิธีการซื้อเครื่องขุดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่ห้องสมบัติอย่างนี้นะครับ ก็ตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ที่ สี่พันสองร้อย นะครับ ผมก็จะซื้อเป็นคอนโดอันนี้ไปเลยนะครับ เป็นคอนโดอันนี้จะได้อยู่ต่อนาทีนะครับ อันนี้ผมจะเป็นอัปเกรดนะครับ ส่วนอัปเกรดอันนี้ผมลองกดอัปเกรดไปอย่างนี้นะครับ ปึ้ง คุณอัปเกรดเรียบร้อยแล้ว แล้วกดตกลงนะครับ เหรียญผมก็เหลืออยู่ ยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เหรียญนะครับ ตรงนี้นะครับ จากเดิมที่เคยเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ต่อนาทีก็จะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ ต่อนาทีนะครับ ก็ตรงนี้เช็คได้นะครับ ต่อนาที ส่วนอันนี้ต่อ ต่อชั่วโมงนะครับ ต่อวันนะครับ ก็ผมได้เปิดขุดไว้สองอันนะครับ ผมได้ซื้อไว้สองอันนะครับ อันนี้ผมซื้อไว้ตั้งแต่สมัครครั้งแรกนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดลิงก์สมัครผมด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูรายได้รวมเหรียญตรงนี้นะครับ ต่อวันผมจะได้เหรียญรวมอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหกจุดหก เหรียญนะครับ ต่อวันนะครับ ก็สองวันผมก็ถอนได้นะครับ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อย เหรียญนะครับ ก็ขุดถ้าเพื่อนๆสมัครมาฟรีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ขุดประมาณ สามถึงสี่ วันก็ถอนได้แล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลาผมมาอัปเดตการถอนอย่างนี้เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ